พรชัย วิทยาเลิศพันธ์สมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ วันนี้ผมขออนุญาตอภิปรายขออนุญาตอภิปรายสนับสนุนร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบหก และ สองร้อยห้าสิบหก ของทั้งสามพรรคการเมืองครับ ท่านประธานครับหากเราเปรียบรัฐธรรมนูญปี หกสิบ เป็นบ้านที่ประชาชนทุกคนอาศัยอยู่ บ้านหลังนี้ก็คงเป็นบ้านพิศวงนะครับ เพราะแม้จะเป็นบ้านหลังเดียวกัน แต่ก็มีบางฝ่ายบอกว่าบ้านหลังนี้โครงสร้างบิดเบี้ยวตั้งแต่แรก ต้องแก้ไขด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยด่วน สไลด์ถัดไปครับ ในขณะที่บางฝ่ายก็บอกว่าบ้านรัฐธรรมนูญปี หกสิบ หลังนี้มีพระคุ้มครอง คนโกงอยู่ไม่ได้ ถือเป็นรัฐธรรมนูญปราบโกงที่มีแต่นักการเมืองโกงๆเท่านั้นแหละที่อยากจะแก้ วันนี้ผมจึงอยากจะมาลองคลี่ข้อเท็จจริงดูนะครับว่าปัญหาเชิงโครงสร้างของบ้านหลังนี้คืออะไร และความเข้าใจผิดเกี่ยวกับบ้านหลังนี้มีอะไรบ้าง และความจริงที่อยู่เบื้องหลังความเข้าใจผิดนั้นคืออะไร และปิดท้ายด้วยการวิเคราะห์โครงสร้างสสร หรือบรรดาสถาปนิกที่จะมาออกแบบบ้านหลังใหม่ให้พวกเราอยู่ว่าพวกเขาควรจะประกอบไปด้วยใครและมีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง จึงจะออกแบบบ้านได้ถูกใจคนที่อยู่มากที่สุดครับ สไลด์ถัดไปครับ ประเด็นแรกนะครับคือปัญหาเชิงโครงสร้าง บ้านหลังนี้มีชื่อว่ารัฐธรรมนูญปี หกสิบ นั้นเนี่ยมีปัญหาใหญ่ที่ฐานราก นั่นคือการออกแบบโครงสร้างอำนาจที่บิดเบี้ยว ผิดหลักการถ่วงดุลอย่างสิ้นเชิง เรามีองค์กรอิสระซึ่งมีอำนาจล้นเหลือเหมือนรูปในสไลด์นี้ จนสามารถชี้เป็นชี้ตายอำนาจนิติบัญญัติ อำนาจบริหารและแม้แต่กระบวนการยุติธรรมได้ องค์กรอิสระเหล่านี้ ซึ่งที่มาเนี่ยขาดการยึดโยงกับประชาชน แต่กลับมีอำนาจเหนือองค์กรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน เปรียบเสมือนเสาบ้านที่สี่ตามรูปในสไลด์นี้ครับที่สูงเสียดฟ้าทำให้บ้านโยเยไม่สมดุลไม่มีเสถียรภาพครับสไลด์ถัดไปครับ แล้วผลลัพธ์คืออะไรครับ คือรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งอยู่ในสภาพเป็ดง่อย โดนพันธนาการเหมือนรูปรถไฟในสไลด์นี้เลยครับ ไม่สามารถบริหารประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่สามารถตอบสนองต่อความเปลี่ยนแปลงของโลกได้อย่างทันท่วงที เราติดลมอยู่กับภาวะชะงักงันทางการเมืองที่ทุกก้าวย่างของการพัฒนาต้องหยุดชะงักด้วยกับดักทางกฎหมายที่องค์กรเหล่านี้วางไว้ นี่ไม่ใช่รัฐธรรมนูญที่ถ่วงดุล แต่กลับถ่วงความเจริญของประเทศครับ สไลด์ถัดไปครับ ประการที่สองคือการทำลายมายาคติที่ถูกสร้างขึ้น เพื่อปกป้องบ้านที่ใกล้จะพังหลังนี้ไว้ มายาคติแรกคือนี่คือรัฐธรรมนูญปราบโกง ฟังดูดีครับท่านประธาน แต่ถ้าเกิดเรามองลึกลงไปนะครับ จะพบว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ได้ทำให้การทุจริตลดลงเลย นอกจากดัชนี ซี พี ไอ ของไทยจะลดลงเรื่อยๆในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมาแล้ว การทุจริตในบ้านหลังนี้เพียงเปลี่ยนการทุจริตเชิงนโยบาย และการโกงอำนาจ ผ่านกลไกที่ซ่อนอยู่ในตัวบทกฎหมายเสียเอง รัฐธรรมนูญฉบับนี้จึงเปรียบเสมือนการติดตั้งสัญญาณกันขโมยไว้ที่หน้าประตูบ้านอย่างใหญ่โตครับ ดูเหมือนจะกันโจรได้แต่เปิดหน้าต่างทิ้งหลังบ้านไว้ ให้โจรเข้ามาขนของได้อย่างสะดวกสบายกลไกตรวจสอบก็ไม่ได้ยึดโยงกับประชาชน อย่างเช่น ปปช.และศาลรัฐธรรมนูญ กลายเป็นเครื่องมือที่ต้องถูกตั้งคำถามถึงความเป็นกลางเสียเองครับ สไลด์ถัดไปครับ มายาคติที่สองนะครับมีแต่นักการเมืองเท่านั้นที่อยากแก้รัฐธรรมนูญนี่คือวาทกรรมที่ดูถูกเจตจำนงของประชาชนอย่างร้ายแรงที่สุดครับความจริงปรากฏชัดเจนผ่านตัวเลขและสถิติบนจอภาพเนี่ยนะครับว่าประชาชนคือผู้ที่เรียกร้องการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดและดังที่สุดมาโดยตลอดโครงการของ ไอ ลอ ปี หกสาม มีประชาชนร่วมเข้าชื่อมากถึง หนึ่งแสน กว่ารายชื่อโครงการ Resolution ปี หกสี่ รวบรวมรายชื่อประชาชนได้ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่ารายชื่อและล่าสุดปี หกหก มีความพยายามรวบรวมรายชื่อประชาชนกว่า สองแสน รายชื่อเพื่อแก้รัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นฉบับแรกและฉบับเดียวในประวัติศาสตร์นะครับที่มีความพยายามแก้ไขโดยภาคประชาชนจำนวนมหาศาลและหลายครั้งขนาดนี้จำนวนเหล่านี้ไม่ใช่เสียงของนักการเมืองครับท่านประธานแต่มันคือเสียงของประชาชนที่ตะโกนก้องว่าพวกเขาไม่ต้องการบ้านหลังเก่าที่ผุพังโยเยไร้สมดุลหลังนี้อีกต่อไปแล้วการเพิกเฉยต่อเสียงเหล่านี้คือการไม่เคารพอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญอันเป็นของปวงชนชาวไทยครับสไลด์ถัดไปครับ ในขณะที่นักการเมืองนั่นแหละครับที่ไม่อยากแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้เพราะจากตารางในสไลด์นี้นะครับสถิติแปดปีที่ผ่านมามีร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราที่ผ่านให้สภาแห่งนี้พิจารณาถึงยี่สิบหกร่างพิจารณากันห้ายกในช่วงเวลาหลายปีแต่ตกไปถึงยี่สิบห้าร่างครับเพราะนักการเมืองในสภาแห่งนี้ส่วนใหญ่ไม่โหวตให้มีเพียงร่างแก้ไขระบบเลือกตั้งให้ใช้บัตรสองใบร่างเดียวเท่านั้นที่ผ่านมานี่ยังไม่นับเหตุตั้งกรรมาธิการมาพิจารณายื้อร่างประชามตินะครับที่ก็ยื้อกันมาข้ามปีวันนี้ก็ยังไม่มีผลบังคับใช้จะแก้ทั้งฉบับก็สภาล่มสองรอบมีการ walk out กันวุ่นวายพูดง่ายๆก็คือถ้านักการเมืองอยากแก้รัฐธรรมนูญปีหกสิบจริงมันคงแก้ได้ตั้งแต่เมื่อแปดปีที่แล้วละครับจากข้อเท็จจริงที่ผมกล่าวมานะครับน่าจะสรุปเป็นที่ประจักษ์ได้แล้วว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ได้ปราบโกงแต่อย่างใดและเป็นรัฐธรรมนูญที่ประชาชนอยากเข้าชื่อแก้มากที่สุดในประวัติศาสตร์แต่นักการเมืองนั่นแหละครับที่เป็นจระเข้ขวางคลองไม่อยากแก้ครับสไลด์ถัดไปครับแต่ไม่เป็นไรนะครับในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงวันนี้วันที่พรรคใหญ่ทั้งสามพรรคพร้อมใจกันยื่นร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมเข้ามาผมจึงอยากจะพูดถึงประเด็นสุดท้ายก็คือการเปรียบเทียบพิมพ์เขียวจากสามพรรคการเมืองซึ่งแตกต่างกันในหัวใจสำคัญก็คือกระบวนการได้มาซึ่งสสรครับสไลด์ถัดไปครับผมขออนุญาตใช้ตารางเปรียบเทียบนี้นะครับเพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนในสี่มิติสำคัญมิติแรกมิติความโปร่งใสยุติธรรมจะเห็นว่าร่างของพรรคประชาชนเนี่ยให้ความโปร่งใสสูงสุดเพราะสสรและสภาที่ปรึกษาตั้งต้นมาจากการเลือกตั้งโดยตรงทั้งหมดในขณะที่ร่างของพรรคภูมิใจไทยที่ท่านผู้แทนบอกว่าเข้าใจง่ายที่สุดแล้วก็น่าสงสัยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะเสี่ยงต่อการแทรกแซงจากรัฐสภาได้ง่ายที่สุดและเสี่ยงการจัดตั้งได้ง่ายที่สุดไม่ต่างจากการเลือกตั้งสวที่ผ่านมาหรือไม่ในมิติการมีส่วนร่วมของประชาชนร่างของพรรคประชาชนให้ประชาชนเป็นผู้เล่นหลักตั้งแต่ต้นจนจบในขณะที่ร่างของพรรคภูมิใจไทยแทบจะตัดบทบาทของประชาชนออกไป เหลือเพียงการรอทำประชามติในตอนท้ายในมิติคุณภาพและความเป็นตัวแทนร่างของพรรคประชาชนสร้างสมดุลระหว่างผู้เชี่ยวชาญและตัวแทนพื้นที่ส่วนร่างของพรรคเพื่อไทยให้ความหลากหลายของกลุ่มอาชีพโดยที่สัดส่วนที่ยึดโยงกับประชาชนโดยตรงอาจจะน้อยลงครับและสุดท้ายนะครับมิติความโปร่งใสตรวจสอบได้สสรในร่างของพรรคประชาชนต้องรับผิดชอบต่อประชาชนผู้เลือกตั้งพวกเขาเข้ามาโดยตรงซึ่งแตกต่างจากอีกสองร่างที่ความรับผิดชอบเนี่ยจะผูกกับรัฐสภาหรือองค์กรที่เสนอชื่อเป็นหลักครับสไลด์ถัดไปครับท่านประธานครับตอนนี้นะครับเรามีทางเลือกสามทางทางเลือกที่ยึดโยงกับประชาชนมากที่สุดคือร่างของพรรคประชาชนทางเลือกที่รวมศูนย์อำนาจไว้ที่รัฐสภานั่นคือร่างของพรรคภูมิใจไทยและทางเลือกที่เป็นการประนีประนอมคือร่างของพรรคเพื่อไทยครับสไลด์ถัดไปครับในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะครับผมเชื่อว่าการจะสร้างบ้านหลังใหม่ให้มั่นคงและก็ยั่งยืนได้เจ้าของบ้านจะต้องมีสิทธิ์เลือกสถาปนิกที่จะมาออกแบบบ้านให้ตัวเองซึ่งก็หมายทางถึงกระบวนการการได้มาซึ่งสสรที่โปร่งใสแล้วก็ยึดโยงกับประชาชนมากที่สุดผมจึงขอวิงวอนเพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านและคณะกรรมาธิการร่วมของทั้งสองสภาที่กำลังจะจัดตั้งขึ้นอย่างน้อยในวันพรุ่งนี้โปรดลงมติเพื่อเปิดประตูบานที่กว้างที่สุดรับหลักการทั้งสามร่างนี้ให้ประชาชนได้มาเป็นเจ้าของร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ด้วยกันอย่างแท้จริงครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ Prachatai รวมถึงสนับสนุนการทำงานของพวกเรา ด้วยการสมัครสมาชิก Facebook ในราคา เจ็ดสิบเก้า บาทต่อเดือน หรือสมาชิกบน YouTube เริ่มต้นเดือนละ สามสิบห้า บาท หรือสนับสนุน Prachatai รายปีที่เว็บไซต์พร้อมรับของที่ระลึก ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนและเป็นแรงใจให้กับพวกเรา Prachatai เสมอมา